มาแล้วเข้าบ้านครับ
ถ่ายคลิปให้แค่3 นาที
ถ่ายคลิปให้3 นาที แบบถ่ายแบบไหน <laughs> เขาบอกว่าให้ถ่ายคลิปให้3 นาทีครับ ไม่ได้
บอกว่าโน่ไม่ให้แล้ว
ฮะ
บอกว่าโน่ไม่ให้แล้ว
เอาไว้ไหน โอเค ว้า อันนี้เข้าบ้านแล้วครับ แต่ยังไม่รู้ว่า จะออกไปไหนต่อนะ ขอให้ได้เข้าบ้านก่อนครับ แซมชอบไปจอดตรงนั้นแหละเดี๋ยวดันไปถูกกันชนหักอีก โอ้ยางมันหมดเลยดินี่ ต้องไปหาซื้อแล้วแหละ อีกหนึ่งดอก มาเอามาเดี๋ยวถ่ายคลิปให้
เอาไปเอาไปเอา
ว่าเป็นอย่าง
ปลอดภัยอยู่
ฮะ โอ้ย เอาเดี๋ยวให้แซมวิ่งลงเลยครับ ลงเสร็จเราก็จะ กลับไป ทำงานต่อนะ โอ้ตั้งแต่มีไอ้เช็ดชู่นี่ตรงนี้สะอาดเลยดิ
โอ้ไม่ต้องล้างเลย
ไม่ต้องล้างเลยใช่ไหม
ต้องมีติดรถไว้
ว้า กระดาษเช็ดชู่ครับอัดเสร็จก็เช็ดจระบี อ่ะลงครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็มาล้างนิดๆหน่อยๆเอาดินออก ต้องรักษาเขาครับเพราะว่าเราต้องใช้งานอีกนาน อะไรก็แล้วแต่ครับไม่ว่าใหม่หรือเก่า ถ้าไม่รักษามันน่ะ อยู่กับเราได้ไม่นานหรอก เชื่อเลย คุณออกป้ายแดงมาคุณ ไม่รักษามันไม่ซ่อมแซมมันน่ะ แป๊บเดียวมันก็ไปเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าใหม่นี่ก็จะอยู่นานนิดนึงถ้าเก่าถ้าไม่บำรุงรักษามันน่ะ จะไปเร็วมาก เครื่องจักร หนึ่งข้อสำคัญน้ำมันเครื่อง น้ำต้องดูน้ำมันเครื่อง ปัจจัยหลักครับ จารบีต้องอัดโอ้หลายๆอย่าง เช็คก่อนจะทำงานต้องเช็คความเรียบร้อย อ่ะอันนี้เซมิงเขาจะ เช็คตลอดครับ อัดจารบีเองด้วย แล้วก็ขับเองแต่ยังไม่เก่งดอก พอถูๆไถๆ สักวันหนึ่งเขาก็คงจะเก่งครับ เก่งก็ เวลามีงานชั่วโมงเล็กๆน้อยๆก็ออก ทำเองได้ ไม่ต้องจ้าง <laughs> นี่แหละเราสร้างให้แล้ว ก็คือคุณต้องดูแลเอาเอง เราสร้างตั้งแต่น้อง น้ำเขียว จนถึงน้องมรกต และอีกต่อไปไม่รู้จะเป็นน้องอะไรนะ เราเลือกอาชีพแบบนี้แหละครับต้อง โอ้ร้อนมากวันนี้ ต้องเอาใจใส่ หนุนล้อไหม หนุนล้อไม่ต้องป่ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวหนุนล้อเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวมันไหล ป้องกันไว้ครับอยู่ๆมันไหลเลยนะรถอะ ไว้ใจไม่ได้หรอก นะต้องมีไม้ เนี่ย หนุนล้อไว้ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวไหลไปชน ให้จอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวล้างนิดหน่อย ตอนเย็นๆน่ะต้องเอาดินออกด้วย อัดฉีด เข้าร่มก่อนก็ได้ เข้าร่มก่อนก็ได้ เมื่อกี้ก็ เดี๋ยวไปหาซื้อแผ่นชิมมาใส่ดีกว่า มันคึกคักคึกคักแล้วอ่ะพอแล้วตรงนี้แหละ เนี่ยตรงนี้มัน แผ่นชิมต้องใส่อีก โอ้มันหนามันต้องใส่เยอะเลยอะ ตัวบนนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยนะ โอ้ตัวนี้ห่างมาก เดี๋ยวไปซื้อมาใส่ อันนี้เรียงใหม่โอ้ยไม่อัดจระบีเลยเว้ย พอแล้วพอแล้ว แห้งหมดเลยอะ เดี๋ยวสลักมันจะเนี่ยดูเห็นไหม ไม่มีจระบีเลยอะ เดี๋ยวมันจะกินเสื้อ จระบีต้องอัด2 ครั้งตอนเช้า กับตอนเที่ยง
โอ้ร้อน
เนี่ยเห็นไหมแซม ตัวนี้มันกินเสื้อไปแล้วเนี่ยกิน สลักไปแล้วเนี่ย อัดได้ด้วยดิ สำคัญนะเนี่ย
นะ
นี่เห็นไหมไม่มีจระบีเลย
นี่มันใช้งานหนักไง
ใช้งานหนักใช่ก็ใช้งานหนักเลยก็ต้องอัด
มันขับ การ์ดแค่รอบเดียว
ต้อง2 รอบ ดับเครื่อง เดี๋ยวจะพาไปหน้างานครับ ไปเก็บงาน โอ้ยตรงนี้มันต้องใส่แผ่นชิมไหมเนี่ย จอดครับเดี๋ยวไปดูแม็กสายดันเก็บงานกัน ปิดกุญแจเด้อ ปิดกระจกด้วยกระจก เดี๋ยวฝนตกมามัน อากาศร้อนมาก เอากุญแจไม่โคออกมายัง ไป นี่อากาศร้อนครับ โรงรถก็ตรงนี้ก็จอดรถไถ ส่วนอีกตรงนั้นเราจะซื้อ6 ล้อมาแล้วก็มาจอด แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ เนาะ มี
มีตังค์แต่ยังไม่อยากซื้อ
<laughs> มีตังค์เลยยังไม่อยากซื้อ